ไปแล้ว กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุมทุกคนครับผมมื้อนี้ครับผมอยู่กับผมส่องอีสานสไตล์อินดี้ครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับผมกับสีผ้ามาเฮ็ดบั้งไฟเรือดำน้ำครับพี่น้องครับผมตามที่ผมมาสิเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันครับมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดบั้งไฟเรือดำน้ำครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องก่อกล้วยเฮาพี่น้องไป เฮาสิโดยเฮาสิใส่ต้นกล้วยครับพี่น้องเป็นท่อนเรือดำน้ำเฮาเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันพี่น้อง บั้งไฟเรือดำน้ำพี่น้องครับผม โอ้พี่น้อง น้ำโคตรหลายครับ ก่อนอื่นเฮากะสิตัดต้นกล้วยครับพี่น้องไปเฮ็ด ลำโตของเรือนะครับเนาะไปเฮ็ดลำเรือครับ ฝนก็ตกแห้งจังพี่น้อง ครับพี่น้อง นี่พี่น้อง เอาได้แล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไปผลิตเรือดำน้ำอันรุ่นใหม่ครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องบ่หาจะซื้อแพงพี่น้องบ่หาจะฮอด100 ล้านพี่น้องบ่หาจะฮอดล้านบาทพี่น้องมื้อนี้ไปเบิ่งกันพี่น้องเฮาสิไปเฮ็ดให้เบิ่งครับบั้งไฟเรือดำน้ำพี่น้องไปเบิ่งกันครับไป ครับผมพี่น้องก่อนอื่นนะครับเฮาได้ท่อนกล้วยมาแล้วเฮากะสิมาเอากาบกล้วยออกครับพี่น้องนี่ครับ มันใหญ่โพดนะครับเรือดำน้ำเรือดำน้ำประเทศไทยพี่น้องนี่ครับผม เบิ่งกันครับผมเฮาสิเอาบ่ใหญ่คักนะครับเนาะเอาเทื่อใหญ่คักไหลมันสิไป เกะกะคนนะครับเนาะใหญ่คักไหล ครับผมพี่น้องทุกคนครับผมเฮากะรอเบิ่งตอนที่ผมเฮ็ดแล้วนะครับพี่น้องว่าเรือดำน้ำประเทศไทยเฮาสิเป็นจังไดครับพี่น้องนี่ครับผมเรือดำน้ำบั้งไฟพี่น้องเฮ็ดเองครับผมมาพี่น้องครับผมถ้าเบิ่งกันครับผมตอนที่ผมเฮ็ดแล้วนะพี่น้องเนาะรอดูครับสิเป็นยังไงครับพี่น้องออกมาเป็นยังไงรอชมพี่น้องถ้าเบิ่งกันนะผมไป ครับผมทุกคนตอนนี้เรือดำน้ำเฮากะทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนนี่ครับผมนี่ครับทุกคนครับผมเรือดำน้ำติดบั้งไฟครับพี่น้องนี่ครับผมหรือว่าบั้งไฟเรือดำน้ำเข้ามาพี่น้องนี่ครับเฮาติดบั้งไฟไว้กดมันนี่ครับพี่น้องนี่ครับตอนนี้เฮากะเฮ็ดบั้งไฟเรือดำน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮากะมาหัวตรงปล่อยเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับตรงปล่อยเฮาสิปล่อยอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องเนาะเราเบิ่งครับพี่น้องว่ามันสิเป็นจังไดครับบั้งไฟเรือดำน้ำประเทศไทยพี่น้องครับผมโอเคมาเบิ่งกันครับผมมาติดตั้งกันเลยครับก่อนอื่นนี่พี่น้องครับผมสิบอกเลยครับผมเฮ็ดยากครับทุกคนครับผมแบบว่ามันต้องล็อกบั้งไฟให้มันแน่นนะครับพี่น้องเพื่อบ่ให้มันลอยไปทางอื่นนะครับเนาะถ้าล็อกบั้งไฟบ่แน่นนี่บั้งไฟมันสิอาจสิแล่นไปทางอื่นได้นะครับเนาะไป
Okay.
น้ำไหลครับทุกคนน้ำไหลครับแต่ว่าก่อนอื่นครับทุกคนเฮาต้องมาเบิ่งก่อนนะครับว่าเรือเฮามันสิจมน้ำบ่นะครับเนาะทุกคนครับทุกคนครับจมบ่ครับจมบ่เฮ้ยรุ่น เฮ้ยทุกคนได้ครับได้ครับทุกคนแต่ว่าสู้แห้งบ่ได้ครับพี่น้องทุกคนครับผมเนี่ยได้ครับผมบั้งไฟเรือดำน้ำได้ครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้ครับบั้งไฟเรือดำน้ำเฮาทุกคนนี่ครับก็พร้อมปล่อยให้ทุกคนเบิ่งนะครับทุกคนมากันผู้ใดพร้อมแล้วมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องมาผมจุดให้เบิ่งครับทุกคนโอเคครับมาเบิ่งกันครับทุกคนมาดูกันเลยครับทุกคนพร้อมแล้วนาทีที่ระทึกครับทุกคนครับพ่อแม่พี่น้องสู้ทุกคนเป็นยังไงครับพี่น้องน้องหลิวขึ้นไปข้างบนเลยครับน้องหลิวครับพี่น้องพร้อมแล้วนะครับทุกคน
Okay.
น้องดิวพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
เอาละครับทุกคนครับเอาครับผม ดูเลยครับ
Run.
ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ยทุกคน ทุกคนครับทุกคนครับมันสุดยอดอีหลีครับทุกคนตอนนี้ <laughs> ทุกคนครับเห็นกันไหมครับทุกคน สุดยอดเลยทุกคนเข้ามาฟังแล้ว โอ้ยน้องหลิวครับสุดยอดเลยทุกคนครับสุดยอดอีหลีครับบั้งไฟเรือดำน้ำพี่น้องสุดยอดครับผม ผมตกใจเพื่อนพี่น้องจวดวันนึงแม้ว่ามันสิบ่ไปพี่น้องไปเสยครับเดี๋ยวสิตามกลับมาให้เบิ่งครับทุกคน สุดยอดครับผม ทุกคนครับสุดยอดเลยครับ ทุกคนครับ ทุกคนครับอย่าขีบอกอยู่ครับ เบิ่งครับทุกคนมันใหม่ครับทุกคน นี่ครับมันสูโขดแห้งพี่น้องมันสูดังจวดจวดเลยครับทุกคน เบิ่งครับนี่ครับบั้งไฟเฮ้าติดไปข้างในนี่ครับ ใหม่เบิดเลยครับทุกคนรู้สึกว่าอุ่นๆอยู่นะครับตอนนี้ นี่ครับเบิ่งการเผาใหม่ครับดีบ่เนี่ยทุกคนครับใหม่เนี่ยทุกคนครับผม เหลือแค่นิดเดียวครับเนี่ย นี่คือบั้งไฟเฮ้าทุกคนติดไว้ครับผม เหลือแค่นี้นะครับทุกคน อ๋อสุดยอดเลยครับทุกคนเขาคืออยู่บ้านน้ำเห็ดอย่างกันบ้าวะตีนี่ครับทุกคนครับบั้งไฟเรือดำน้ำเฮ้ากะสีประมาณนี้พี่น้องเฮ็ดได้เบิ่งนะครับพี่น้องครับบั้งไฟเรือดำน้ำเฮ้าพี่น้อง โอเคครับผมผู้ใดมักพี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะพี่น้องเนาะที่สำคัญครับพี่น้องอย่าลืมกดระฆังข้างขวาครับพี่น้องเพื่อบ่ให้พลาดคลิปมวลต่อไปครับถ้ากดแล้วมันสิติดตามคลิปเฮาทุกคลิปมันสิขึ้นแจ้งเตือนให้พี่น้องเบิ่งทุกคลิปนะครับทุกคนครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ขอลากันไปครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ครับสันทามันมีคำใดที่บ่สุภาพคำใดที่บ่เหมาะสมครับในคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยพี่น้องครับผมโอเคครับพี่น้องขอลากันไปพี่น้องกลับบ้านเฮาเรือดำน้ำเฮาสำเร็จพี่น้องครับผมโอเคไป แยกย้ายพี่น้องกลับบ้าน